ว้าย
ว้าย
ว้าย ดีจ้า มากอดหน่อย
กอดหน่อยให้แม่กอดหน่อยให้แม่กอดหน่อย
ขอกอดหน่อยคิดถึงที่สุดเลยไปให้แม่กอดหน่อยเร็วๆเร็วๆคนเก่งคนเก่งไปให้แม่กอดหน่อย วางไว้วางไว้
เพื่อนนี่เบิ่งโทรศัพท์หอดตก
วางไว้วางไว้
ผู้ใด
เอาออกมาได้ให้บัดนั้น
ลูก
เออเออเออ
มี
เออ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 
กับ
เออเออเออ
ไม่ได้ล็อกเนี่ย
ก็ได้เอาคนกับสาข้ามันแทน
โอ้ไม่ได้ล็อก
มานี่มานี่หน่อยมานี่หน่อยมาหาหน่อย
ไม่ได้ล็อก
มาหาหน่อย
ลุงกันชัย
มาหาหน่อยมาหาหน่อยนี่มาดูอะไรนี่ ตัวเยบเลอเลย ตัวใหญ่มากเลยนี่เห็นไหมนี่โอ้ ย่า ย่า เฮ้ยตั๊กแตนตั๊กแตนเอาตั๊กแตนตั๊กแตนที่ถอดบ่บัดนี้
แฟนยองโย
ผู้ได้เอามายาย
ซื้อมาเต็ม
จักลอยนี่เนี่ยนี่
โลละ308
แม่ ดึงไปใส่เดี๋ยวนี่ฮะ ดึงย่ายไปใส่
จ้าก็สิไป
ลำแพนไปโรงเรียนได้แล้ว
รู้จักแล้วรู้จักความแล้ว
จะกลับไปตากผ้าอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ซักผ้าไปบ่
อืม ปั้นผ้าไป บรรยากาศตอนเช้านะ
เดี๋ยวไว้ที่
กินด้วยหน่อย
อุ้ย
มามามาขอหน่อย เออ
ให้หมียายลาย
เอามาเป็นขนมเพื่อนยังนี่
ขนมหมี
แก้ไหมแก้ไหม ขอติดอันนี้ด้วย
จ้าก่อน
พ่อจะเปิ่น
จ้า
พ่อจะเปิ่นแล้วเอาเลข36 ให้ด้วย
จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ จุ๊บแม่ จุ๊บพี่จุ๊บจุ๊บพี่จุ๊บจุ๊บเขา
จุ๊บ จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
จุ๊บก่อนได้กินนมจุ๊บ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
จุ๊บกะเฮ็ดบ่แม่นนี่แม่
จุ๊บแก้มแม่หน่อย
จุ๊บแก้มแม่จุ๊บแก้ม
จุ๊บแก้มแม่ก่อนเอาหอมหน่อยหอมหน่อย
หอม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 
หอมแม่
เอาหอมแก้มแม่หน่อย
หอมแก้มแม่หน่อย
หอมแม่
เออ
เออคันว่าจุ๊บนางสิเฮ็ดจังซี่
อ๋อ
เอาหอมหอมหอม
หอมหอมหอม
หอม สองข้างข้างนี้พร้อมข้างนี้พร้อมข้างนี้พร้อมเอาปากน้ำปากน้
สองข้าง เออ
จุ๊บปากจุ๊บตาด้วย
ำจุ๊บปากพร้อม จุ๊บปากพร้อมว้าว
เอ อเก่งเก่งเก่ง
เออ
เราเก่งดิ
เฮ็ดเป็นเป็นเด้อัน
มาเราสิกินอย่างก้อนนี่เอาจะว่าเราสิกัดหม่องใดก้อนนี่
ว้าว
ว้าว
กินตรงไหนจ้าก่อนค่ะ
กินทางไหนก่อน น่ะ
เอากินตรงไหนเอาจะว่าเราสิกินใส่แล้วเอากินปาก
กินหัว
หู
กิน
หู
จุ๊บปากหมี
ไอ้จุ๊บหมีด้วยจุ๊บหมีด้วย
น้ำเพชรกัดอู้หูอุ้ย
เออโอ้ย
อุ้ย
ตาหลุดแล้ว
ตาหลุด กินตา นั่น เป็นไง
เอามื้อใดบอสไปกรุงเทพมื้ออื่นบ่
ว้าย
14พุ่นล่ะเนาะ
14 14อุ้ย
อุ้ย กินน้ำแน่
ดูดิตรงนี้มันน่ารักดี
เอ้ยกัดหูเลีย
กินหูหม
หูเลยนะ
กัดหูเลยทีเนี้ย
ว้าหูมันออกมาก่อนเนี่ย
กัดหูเลย
กินหูเลย
อร่อยไหม เลียปากไหมหมี
มันมีใส่บ่น่ะ
ยังว่า
ยังไม่
โอ้ย <laughs> อันนี้สิเฮ็ดอุ้ย
โอ้ย อุ้ย
ข้าวโพดคือแขวผู้เฒ่าแท้
โอ้ยคือเขียวผู้เฒ่า
<laughs>
วาย
เอาไม่ใช่แพน
ใส่
เอาแนวละมักแหม แล้วก็จะกินตัว
เออ ทีมนี้แล้วโอ้ย
มันมีหอน
แม่เก็บไว้ให้เราเด้อนั่น
ไอ้ล่ะมาเอาพี่ไหม
เราบ่กินเก็บไว้เด้อมันมีของลำแพนน้ำลำเพื่อนน้ำ เดี๋ยวย่ามมากก็สิแบบว่า ของหนู
เออ
เปิดซื้อมาสองอันให้แบบเดียวกัน
โอ้ยแซ่บบ่ พูดน่ะ
แนวหมักเรา
พูดน่ะ เออแขวแล้ว
ค่ะ ไม่ใช่มันร้อน
โอ้มันฮ้อนติ อืม <laughs> อุ้ย
อย่าไล่ตี เอออย่าไล่มาหาตี
เอ้ย
เอาไม่ยังนี่ทาแป้งอีหยังนี่คือหอดหูแท้
ล่ะ
ไปให้ยายบ่บัดนี้ ไปให้ยายได้อบัดนี้ พูดน่ะไปละไปละไปละ ไปละ เออเออเออ พูดน่ะ เฮ้ย
ตั๊กแตนมันตายบ่ยาย
เต้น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 
ตายมัน
เออ
เขาบอกให้แจ้งให้เขา
โอ้แกให้โอ้
ขอกอดอีกหน่อย
เออเอ้ยบอกไง
ว่ายกอดแล้วล่าสุด
มาให้กอดแล้ว
เบื่อแล้ว
เบื่อแล้วอย่ามากวนฉัน ฉันอยู่ของฉันได้
อยู่ในเฮียนพุ่น
แม่ท้องสออยู่ข้างใน
ล่าสุดป่ะ
กองแดงๆเดี๋ยวอยู่ในเฮียนเดี๋ยว
แกเนี่ย
สวยนะอยู่เดียวเนาะสวยเขาใส่อะไรอยู่นั่นบ่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
รับแพทย์จอมกวน โอ้กินน้ำเนเด้อ ให้กินน้ำเนเด้อ น้ำแพทย์กินน้ำเนเด้อ
บ้านแดดออกอยู่ ได้ยินแล้ว อ่ะเอาซ่อนมา อันอยุถุงไปแซ่บแล้ว
อืม นั่น
มุ่นน่ะบ่มุ่น
ขอหน่อยขอหน่อย เออเราบอกกี่ทีเนาะเออ โอ้ยสองอันอิ่มหมดเนาะ อืม อืมอร่อยอร่อยมาก อร่อยมากเลย อร่อยมากเลย หมดแล้ว โอ้ยเธอละอันอิ่มหมดเนาะ อืมมาอีก โอ้ ไฮไลท์เว้ย อืมอิ่มแล้วพอแล้วพอแล้ว อืม หวานดีเนาะมันดีเนาะ
งั้นผมต้องมาบอกโจ๊กไปวัดเอาไปไว้ใส่นอนนอน
ไม่เห็นเดี๋ยวล่ะ
หึ
นอนมาบ่บ่
ยายกินข้าวกับหยังอ่ะ
ก็
แจ่ว
ต้มปลาต้มปลานะ
อืมนั่งเลย
นั่งหันละหนู
นี่ลำแพน มาเด้อพี่น้องมากินด้วยกัน เราซื้อไม่ใส่นอนร้านประจำแล้วบ่
ผ้าผัก
อืมก็ได้สีสวยมากเลย
บ่แม่หนึ่งแม่มาหนึ่งแม่นุ่ย
อืม เนี่ยนี่ก็ว่าข้าวโพดเนาะ เขาชื่อจริงๆเขาชื่ออะไรข้าวโพดเหรอข้าวโพดเนาะข้าวโพดเนาะ
ข้าวโพดข้าวโพดพ่อพันธุ์
มีบางคนเอิ้นข้าวโพดไหม ข้าวโพด
มาแซ่บ
ยามขึ้นอยู่ได้บุ
มันจะมาชื่อ ขายบ่ขาดบ่ยาย ขายบ่ขาดมาขายใหม่
คุณน่ะคุณน่ะ
มีความสุข
มีความสุขเนาะ เต้นใส่เสียงเพลงบึบบึบบึบ
เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ เปิดแต่เช้าได้มื้อนี้
เดี๋ยว
พวกใดก็คือสิเดินแบนนั่น ลูกกันแม่ จะเดินแบนนั่นไหมกันไป
หือ
พวกจะเดินแบนนั่นไหม
เป็นหยัง
ฮู้จักอยู่บ่เนาะ
อืม
บ่ไปเขาอัน เขาจะเขามาเทื่อบ่ ไอ้เห็น
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ